รถเทิร์นราคาแบ่งปันนะครับ กับเจ้า Chevrolet Cruze นะครับ 1.8 LS ปี 2013 เลขไมล์เพียงแค่ 100,000 กิโลเองครับ คันนี้รถสวยไม่เคยติดแก๊สนะครับ ราคานะครับผมวันนี้เราขายเพียงแค่ 135,000 บาทนะครับ ไฟหน้าฮาโลเจนโคมเดิมจากโรงงาน กระจังหน้าโครเมียมดีไซน์สวย ชุดแต่งสเกิร์ตมีให้รอบคัน ล้อแม็กเดิมจากโรงงานขอบ 16 ยางของโอโตนิพร้อมดิสเบรก4ล้อ ไฟเบรกฮาโลเจนดีไซน์สวย ชุดแต่งโครเมียมพร้อมกล้องมองหลังเซ็นเซอร์ท้าย 2 จุดพร้อมชุดแต่งรอบคันพวงมาลัย multifunction สภาพเหมือนใหม่ คอนโซลเดิม ออปชั่นจัดเต็ม แอร์ manual ดีไซน์สวย เกียร์ออโต้ขับสบายดูแลง่าย เบาะหนังแท้ลาย two-tone เบาะหลังกว้างสภาพเหมือนใหม่ ภายในสวยสี two-tone สภาพเหมือนใหม่ เครื่องยนต์เบนซิน Ecotec น็อตยึดฝาโปรงไม่เคยถอด ซุ้มหัวโช้คเดิมเม็ดอาร์คอยู่ครบ คานหน้าเดิมพร้อมสติ๊กเกอร์มอกฝากระโปรงเดิมแผ่นกรองความร้อนอยู่ครบ ราคาเพียงแค่ 135,000 บาทครับ ซื้อสดไม่ต้องเสีย VAT นะครับ เพราะว่าคันนี้เป็นรถบ้านนะครับ เล่มครบเอกสารครบพร้อมโอนทุกอย่างครับ เรารับประกันว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ และคันนี้นะครับราคาถูกถ้าใครชอบสนใจรีบมาจัดเลยนะครับ
รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกสายพันธุ์ให้เงินสดทันที จ่ายเงินสดถึงหน้าบ้านเลยนะครับ เราให้ราคาดีไม่กดราคา โชว์รูมเราอยู่ตรงข้าม central salaya ติดถนนบรมราชชนนี มาตรฐานทันสมัยใหญ่บนที่ที่กว่า 5 ไร่ มีรถให้เลือกกว่า 200 คัน